สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Card Game Center
Card Game Center ครับ
ในวันนี้เราจะมาแข่งกัน ไม่ใช่แข่งดิ เรียกว่า FreeFight ระหว่างที่ deck profile เราลงไปแล้วระหว่าง Chaos กับ K
ใช่ครับ
นะมา
มาเรามาเล่นกันเลย นี่ซับก่อนซับก่อน
อันนี้ซองไม่พอนะซองไม่พอเลยเอาเป็นซองฟ้า
แต่งานแข่งจริงๆก็
จริง
แฟกครับ
แฟกเอาเป็นที่จริงงานแข่งก็คือซองคนละสีกับ deck ก็ได้แต่ buddy ต้องสีเดียวกันนะ
ใช่ครับ มา
ไป Let the flag
เดี๋ยวจะแฟกก่อน
ได้เท
The Chaos
กองทัพจากพระใส่ นั่นแหละ เลือด11หน่วยนะมา
ครับผม มาเลย นี่2เกม
มาเลย
ให้แอปตัดสินเหมือนเดิม โอเค
ไล่เริ่มก่อน พอเทิร์นรอ Charge and draw ข้อ Ninja Connect โทโมโนชิน มีความสามารถนะ มีความสามารถก็คือเมื่อกองทัพจากวัดสายฟ้าใบอื่นเข้าสนามเปิดการ์ด3บนสุดเลือกกองทัพ1ใบขึ้นมือที่เหลือลงดอก ข้อ skill โทโมโนชินเลย จับ เลือก1ใบขึ้นมือนะที่เป็นกองทัพเปิดให้ดูนะที่เหลือใต้กอง
โอเค
คอนี่สเฟียเข้าสนามชั้น1 gauge ตัว1 life มีโว2โวมากกว่าจั่วการ์ด1ใบ
โอเค
มันเลยไม่มีอะไรละ
เฮ้ย เหล่าการ์ดฟาร์ม
ไม่มีอะไรละไปเลย2ที่
โอเคเอื้อ
skill เพนตะไม่ติดนะไม่มีโวในดอกจบเทิร์นเลย
stand and draw ไม่มีแต่ stand แล้ว charge and draw ไล่ เทพจักรเดินเครื่อง search การ์ดที่มีคำว่าเกียร์กอด เอ้ยมันบอกว่า search การ์ดที่ไม่ไซส์30หรือสูงกว่า ก็เป็นเกียร์กอดอยู่แล้วล่ะ โอเค
นี่ deck นี้เราจัดตาม banlist แล้วเรียบร้อยนะ
ใช่ครับผมทั้งสองฝ่ายเลย
แต่ผมยังทำโมโนชินไม่พอนะมีแค่ 2ใบ
ข้อ จีโนอัปเกรดเดอร์เกียร์กอดเวอร์เทาซัน นำมาเป็นสู่เข้าสู่โซนและจ่าย 3 gauge ขอกดโอเวอร์คิวกิลทิ้งมือ1สามารถสวมใส่
1,000
item ได้1ใบและ call monster ได้1ใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost และไม่ต้องและสวมใส่โดยไม่ต้องจ่าย equip cost call ใช้ skill blast เลยนะจะได้ไม่ต้องตัดเยอะ
กด
จ่าย1 life ครับผม call เทพจักร1ใบโดยจ่าย call cost call Chaos Penta
ขอคอร์สไม่มี
call cost ไม่มี โอเค Skill เพนต้า ชาร์จหนึ่ง gauge ฟื้นหนึ่ง life จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ของดาบนะครับเมื่อเห็นเทพจักรกลใบอื่นเข้าสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ ครับผม
อ่า
มา call มินิเกกอต rainbow ไล่ Unfreezing จ่ายพลังชีวิตหน่วยเปิด3 1ขึ้นมือ ที่เหลือกลับใต้กล่อง
ไม่ต้องให้ดู
ใช่ ไม่ต้องให้ดู
อันฟิซซิ่งไม่ต้องให้ดู
โอเค call ชินโดเบต้า
สกิล
skill ของมินิเกกอต rainbow นะครับเมื่อมาตก drop ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ตามด้วย
แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับผม skill ทิ้งมือหนึ่ง search เวทมนต์หนึ่งใบ
ลำนานลำนาน
ลำนานลำนาน
ลำนานจังเลย
โอเค อาจจะไม่นานแล้ว
มาแล้ว ตีเมื่อไหร่เนี่ย
ไล่ Electrification
ชา
ชาร์จหนึ่ง gauge ฟื้นหนึ่ง life จั่วการ์ดสองใบ
โจการ์ด
โอเค
ไง
call มาก่อน
หรือยัง โอ้ยังไม่ หมดเฮ้ย
Attack Phase skill ของมินิของเกคอนนะครับ
เกียร์ก๊อต
เราสามารถ call ได้จากช่อง drop หนึ่งใบนะครับ
โดยจ่ายคอคอร์ส
โดยจ่าย call cost นะครับผม
เดเรนเบิร์กเลย
call เดนเบิร์ก buddy call
บัดดี้เลยโอ้
skill เปิดสาม
บัดดี้มาแล้ว
หนึ่งขึ้นมือ ที่เหลือลง drop นะครับผม
นอนดีกว่าเดี๋ยวไปสลับไอ้นั่นกัน
โอเคโอเค มา จะตีแล้ว กลาง
ไอ้ นี่ โจมตีหนักหน่วงมากเลย ไล่ ลาไว้
นั่นไง ว่าแล้ว
ทิ้งมือ สองใบ
สองใบ
ลด power ลง 6,000 และ2 critical
4,000เหลือ 4,000
เป็นดราก้อนโวอย่างเดียวเลย
แม่งเอ้ยหนึ่งขี้
แย่
แม่ อยากเคลียร์ข้างจริงๆเลย เคลียร์ข้างนี้ในดอกมีกี่โวละ
มีโวเดียว
โอเค งั้นขอตีเทพเจ้าแล้วกันหนึ่งพัน
ไอ
จบ turn
ดอ
เราไว้แม่งทำให้จบ turn ได้เลยนะ
ชาร์จแอนด์รอ เนชั่น
เฮ้ย
ครับ
เกิดเป็นสุด
โอ้โหโอ้
โอ้
ย่างเน่าเลย
ดีไหม
เอาไป นะใจเกต
โอเค
เอาดรอปเข้าไป
มีเสียงอะไรก็ขอไว้ด้วยนะครับผม
2โวแล้ว ขอซอ สกิลเพลเยอร์นี่ไงฟอยเอามานี่
skill player ก็มา
ชั้นหนึ่งเกตไว้หนึ่งไลท์ไม่มีอะไรเลยได้แค่นี้ บัดดี้คอ
เฮ้ย
วาบฟันเนตคาตานะ skill คอมโมโนชินเปิดการ์ด3บนสุด
4โวแล้ว จะเอา5โวให้ได้เลยนะ
เลือกหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือกลับไปใต้กองที่ขึ้นมือก็คือตัวนี้
มันต้องให้ดูด้วยเนาะ
ได้ต้องให้ดูด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไล่ ชาร์จตามโวสนาม3 gauge
แล้วก็ฟื้นตาม
แล้วก็ฟื้นตามที่ชาร์จไป
โอเค
ตัวนี้ตัวปลดแบนแล้ว ต่อไปฟ้าความหล่นทำลาย monster ทุกใบบนสนาม
โอ้ เคาน์เตอร์ แจง life เอาลงช่อง drop ได้จั่วการ์ด2ใบ skill เมื่อมินิเกก็อตลงช่อง drop ชาร์จ1 gauge จั่วการ์ด1ใบ ขอจ่ายพลังชีวิต1หน่วย ข้อ Chaos Penta skill Chaos Penta ชาร์จ1 gauge ฟื้น1 life จั่วการ์ด1ใบ skill ดาบ เห็นเทพจักรใบอื่นเข้าสนามจั่วการ์ด1ใบแล้วก็
มือกี่ใบวะนะ
1 2 3 4 5 6 7 8ใบ
ไอ้บ้า
ลง drop
โดนทำลายก็จั่ว3อยู่ดีเพราะว่าผลมันมาทีหลังเนาะ
โอเค น่าจะเอาลง drop ก่อนนะ <laughs> ลง drop ทีหลัง
แหม
ไม่เป็นไรแล้ว
เล่นอะไร
มอนหายหมดเลยยังไม่ทันตีเลยเรา
เล่นอะไร เล่นอะไรดี attack phase เลย
เอ้ย
มีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีหน้า
ไม่มี
โตมีโตนะ 7,000
<laughs> มีโซมีโซ
เอาตีไปก่อนเลย
ไล่
ยกเลิก
การตื่นของเทพจักรทมินยกเลิกโจมตี โดยจ่าย1 gauge นะครับแล้วก็เอาเทพจักร1ใบจากช่อง drop ที่เป็นไซส์3หรือต่ำกว่าขึ้นมือนะครับผม ขอเอาการ์ดนี้ขึ้นมือ ชินโดเบต้า
มา
มาต่อ
ยังไง
ยกเลิกไปแล้วโอเค
หมดแล้วนะ ตี
เฮือ
นี่ครับ5โวทำลายมอนทำลายไม่ได้ใช้เนเท2
ไล่ไม่ได้ เฮือ
double attack
เฮือ
triple attack
เหลือ2
เอาไป1
เฮือใน1
วัสลิง
เฮ้ย
เปิดการ์ด3บนสุด เลือก1ใบขึ้นมือ
เดี๋ยวเกตพอดีเลยเราอะเดี๋ยว
เดี๋ยว เอาอะไรขึ้นมือดีดูมือแป๊บหนึ่ง อันนี้ขึ้นมือแล้ว
นี่ตามเด็กโปรไฟล์นะ
ที่เด็กเข้าเกต ก็1ไลท์
เฮ้ยเฮ้ย
จบเถอะ
เฮ้ย
นาว
โอ้โห โอ้แตนแอนดอร์
รอดไปได้ไง
ใจหายเลยอะชาร์จแอนดอร์
โอ้
แม่ มีอะไรเนี่ยคอดารินเบิร์ก เบอร์3แม่หนึ่งขึ้นมือเสียงดับ ไล่
อืม
ผู้ปรากฏขึ้นจากความวุ่นวายแจนหนึ่งเกตล่าได้มามีเคออส2ใบโจกัส2ใบ
ไล่ได้ นี่กองกันหมดแล้ว โอ้
เฮ้ย นี
โอ้
่
กองเหลือ10 ใบอะ
คอ Chaos Stagia ก็ขอ
กองจะหมดแล้ว
คอ นะครับผมแล้วก็ skill ทิ้งมือหนึ่ง
ดอกรีโวอะไรไหมไม่มีแล้ว
ทิ้งมือหนึ่งทิ้งอะไรดี
อะไร
ขอทิ้ง นี่แล้วกัน เปิดเวท
ดีเคออสอัปเกรด
เวทหนึ่งใบขึ้นมือ นี่แล้วกัน
โอ้เลสว่ะ ว้าว
เลสไว้ก่อน
เขาไม่ตีบัตรกูแน่เลยกูว่าแล้ว ไอ้กองจะหมดแล้ว
แน่นอน
เฮ้ยเคออสนี่โดนปรับนะไม่เอาดวงจันทร์ออกก็เล่นรีกองไม่ได้แล้วนะ
ไล่ เอาไปติดของผู้ปกครองใช่มันเล่นอะไรไม่ได้เลย
เล่นลำบากมาก
เอาหนึ่งใบขึ้นมือขอเอามินิเกคอนเรนโบว์เอ้ยเอานี่ดีกว่า นี่เอานี่ดีกว่า The Chaos Upgrade โอเคแล้วก็ไล่
อืม
Chaos Millennium หยิบ monster อะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ถ้าเกิดมี2มอน2ใบ2ใบนะครับได้ชาร์จ2 gauge มอน3ใบฟื้น2 life
โอมอนอะไรก็ได้
โอเค ไล่ The Chaos Upgrade มาหมดแล้ว ไม่มีอะไรนะ
อ้าว
อ๋อไม่มีอะไรเลย
เช็คกองเหรอเฮ้ยมาตัดด้วย
เช็คกองเช็คกองเช็คกองเฮ้
เฮ้ยเช็คกอง
ไล่เอาพิสิทธิ์
ยัง
เยอะจัด เอาขึ้นมือ คอ แล้วก็ เอาเลยคอ skill นี่ก็ชาร์จจัว อ่ะ เรามาใช้ skill มันกัน
อืม
ทิ้งมือหนึ่ง Overkill Reboot Call monster ได้ไม่เกิน3ใบนะครับผม ขอข้อ แล้วก็
อะไรเนี่ย
คอ
เยอะแยะ
and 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 the call โอเค อันนี้เข้าสนาม ทำลายไอ้ skill นี้ ตอนนี้เข้าสนามแต่ความสามารถทำลาย
โอกาส
โอเค
อยากเอาลงเต็มที่เลยเนี่ย
<laughs>
ไม่เอาเอาฮีโร่โว
อ่ะแล้วก็ถ้าพลังชีวิตเหลือ3หรือต่ำกว่านะครับปรับเป็น10
เปลี่ยนเป็น10ไปเลย
โอเค แล้วก็ call นะครับผม Chaos of the Sky แล้วก็ใช้ skill Chaos Day นะครับผมเพราะว่ามันจะ call แทนช่องกลางเนาะจะ call แทนเกก็อตแล้วเกก็อตบอกว่ามันจะเมื่อมันจะออกจากสนามทำลายใช้3หรือต่ำกว่าได้อ่ะ
อ่ะ
ทำลายปุ๊บ skill นะครับของตัวนี้มอน2เวท1กับใต้กอง มอน2เวท1มอน2เวท1 ปืนหนึ่งช็อตจัว
เสร็จหรือยัง
ไล่ ยอดเกียร์
หมดหมดหมด
ยอดสี่
หมดกองสองใบ
ทิ้งหนึ่ง
หมด หมดแน่ ไม่ต้องตีกันแล้ว
attack phase
จ่ายหนึ่ง life ไหมฮะ
ไม่
ไม่จ่าย
ฉันไม่จ่าย มา
ตอนนี้กองเหลือสองใบแล้ว
สองขี
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
อือฮึ
ขอคิดก่อน
โอเค
กด overturn นะ
โอเคครับผม
เงียบ ออกมาเลย
โอ้ สมุนกลาง
แตะ
สองขี
oversize
เฮ้ย
เดี๋ยวทีละอย่าง
สองใบ กลาง ไม่ใช่ skill นะ กองในสองใบ
ไม่โดนไลลิงนะยกเลิกความสามารถอยู่มี
เฮ้ย
dungeon โวด้วย
โอเค double attack สองขี
แตะ
โอเคกลาง แล้วก็ มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้ว
มีเอาเวทมนต์มาคอไว้ <laughs> สองขี
พอได้
double attack
แอะ
สี่ขี สองขี
เฮ้ย
ไล่
เฮ้ย เฮ้ย
พวกเขาสั่งมาครับ reboot จ่ายสี่ gauge stand ทุกใบนะครับผมแล้วก็เข้า
มาก่อน
attack phase อีกครั้ง มันได้ attack phase เพิ่มเลย
ฟื้นสามใบ
เฮ้ย สี่ขี สองขี
ตาย
เฮือเสียงแหบเลยสองขี
แอะ
หนึ่งขี สองขี
แอะ
เฮือไม่มีดักโมโนเหรอ
เอา ไม่มี
ไล่
หายไปไหนไม่รู้ ก็นะก็แพ้ไปนะสำหรับไลเทนะเพราะว่ายังไงไม่รู้นะดาโกอูโนไม่ขึ้นนะ
ใช่
ก็ รับเคออสนะหลังจากโดนแบริสไปก็ยังดุเหมือนเดิมนะ
ใช่ยังดูอยู่
ดุเหมือนเดิมนะสู้ไม่ได้เลย
ใช่ครับ
นะก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Card Game Center นะไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ
ครับ
See you again เจอกันครับ bye
บ๊ายบาย
燃えるバディファイ。